สำหรับโจทย์ในวันนี้คืออะไรครับ
ค่ะสำหรับโจทย์ในวันนี้นะคะ ก็มีชื่อว่า Cover Girl ค่ะ ซึ่งทุกคนก็จะได้ถ่าย fashion ปกนิตยสารกันค่ะ คอนเซปต์นะคะเราก็อยากให้ทุกคนเนี่ยถ่ายทอดความสนุกสนาน น่ารักเป็นธรรมชาติและที่สำคัญต้อง present ผิวที่สวยสดใสเหมือนกับย้อนวัยกลับไป 18 อีกครั้งค่ะ
เรามี prop มาด้วยนะครับ ซึ่ง prop ของเราเนี่ยก็คือผลไม้บนศีรษะ
คนที่ดูล่าเริงสดใส ตามสไตล์ของ 18 นะครับ ก็จะเป็นผู้ชนะใน Master Class นี้ครับ แล้วก็วันนี้ 18 มี รางวัลพิเศษนะครับเป็นเงินสดมูลค่า 100,000 บาท
รางวัลที่ได้คือ 100,000 บาท หนูแบบ
รู้สึกว่า master class เนี่ยเป็นอะไรที่หนูอยากได้มากที่สุดพี่
ตายเป็นตาย
เติร์ดถามช่างภาพทันทีเลยว่าคุณ crop ได้ขนาดไหน คุณเห็นสะดือเราไหม ดี ดูเหมือนเขินๆนิดๆ ไม่รู้จะเอาผลไม้ไปไว้ไหน
คือภาพนิ่งแต่ว่าไม่ได้ยากเท่าไหร่ แต่ตรงทีเดียวแต่ว่ามัน ไม่ค่อยง่าย
อุ้ยนั่งมาว่ะ
อันเมื่อกี้น่ารักดี
เพราะว่าสกายมีอยู่รูปเดียวที่สวย นอกนั้นใช้ไม่ได้เลย
fashion วิดีโอนะครับ
คือพยายามระวังว่าไม่ให้ตัวเองเซ็กซี่ นึกถึงหน้าแบบตอนที่เราใส่ชุดมัธยมมันเป็นยังไงหน้าอะไรอย่างเงี้ย
ด้านหันหลังชอบจังเลยอ่ะ
ถ้าเราเยอะเนี่ยมันจะกลายเป็นดูเป็นโพสเกินไปที่ไม่ใช่งานผิว ส่วนวิดีโออ่ะพี่เกดพยายามบอกว่าให้คิดนอกกรอบจากเพื่อน หนูก็คิดไว้แล้วว่าหนูจะย่อตัวลงแล้วโผล่ขึ้นมา
มันดูเฟกมากเลยอะ นิกกี้เหลือบไปมองของพี่โก้พอดี พี่โก้เขียนอยู่3คำ no no no
อาทิล่ามาก็แบบ
เรียนมาจากฮันน่านะครับ
ให้ลุงขอส้ม2 โล
ผมดูเหมือนผมเป็นคนขายผลไม้อะพี่ เงาะเงาะกล้วยกล้วยผลไม้เอาไหมครับ
15 วิครับ
งับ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 กลับไปเล่นที่บ้านไหม
ก็เกือบดี แต่เป็นลิง อุ้ย
จริง อันนี้เหมือนทาซานมาก เป็นคนที่ถ่ายแล้วผลไม้ดูน่ากินว่ะ
เฮ้ยปิมดีมากเลยอ่ะปิมเกินคาดนะ
ปิมทำได้ดีมาก คือทุกรูปของปิมสวยหมดเลย เปิดเพลงหน่อยไหม ก็คือแบบ ค้างอยู่ท่าเดียวคุณใช้เวลา30 วิของคุณเปลืองมากอ่ะ ก็ นั่นแหละ
ถามช่างภาพนะ ถามช่างภาพถูกครับ
มันถามทำไมสอนไปแล้วถ่ายปก พี่พูดไปแล้วปกแปลว่าต้องมองกล้อง คุณจะต้องคุยกับช่างภาพ สิ่งที่คุณควรจะถามคือภาพกว้างแค่ไหนคะ อันนั้นคือคำถามแรกเลย เราถ่ายคุณ crop ได้ขนาดไหน เพื่อที่เราจะได้รู้ว่า positioning ของเรา เราจะต้องเอามือวางตรงไหน คนแรกที่ถามคือเติร์ดหลังจากนั้นไม่มีใครถามอีกเลย เกิดอะไรขึ้นนะหายไปหมด